ธรรมบทภาคที่ 4 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถรีชื่อว่าพหุปุตติกา นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 148 เริ่มตั้งแต่พหุปุตติกาเถรีวត្ថุเป็นต้นไป พหุปุตติกาเถรีวត្ថุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าพหุปุตติกามยาอันข้าพระเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภเถริงซึ่งพระเถรีพหุปุตติกังชื่อว่าพหุปุตติกากเถสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า โยจะวัสสตังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าสตะปุตตาจา อันว่าบุตรทั้งหลายเจ็ดด้วยสตะทิตโรจะอันว่าธิดาทั้งหลายเจ็ดด้วยกุเลในตระกูลเอกสมิงหนึ่งอเหสุงได้มีแล้วสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี เตสัพเพปิปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งปวงวยปตาผู้ถึงแล้วซึ่งวัยปฏิทหิตวา ตั้งอยู่เฉพาะแล้วเคเหในเรือน สุขปตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งสุขธรรมตายะตามธรรมดาอัตโนของตนอเหสุงได้เป็นแล้ว สมเยนะโดยสมัยอปเรนะอื่นอีกปิตาอันว่าบิดาเตสังปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอากาสิได้กระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ มหาอุปาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกา สามิเกครั้นเมื่อสามี นัตเถปีแม้เสียแล้ว นะวิภจติย่อมไม่แบ่งกุตุมพังซึ่งทรัพย์ปุตตานังแก่บุตรทั้งหลายตาวะกร อาถะครั้งนั้นปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วนางมหาอุบาสิกัง กะมหาอุบาสิกานั้นว่า ปิตริคันเมื่อบิดาอัมหากังของเราทั้งหลายณเถเสียแล้วอโถอันว่าประโยชน์โกอะไรตุยหังของท่านกุตุมเพนะด้วยทรัพย์ มะยังอันว่าเราทั้งหลายนะสโกมะ จะไม่อาจ อุปถาตุงเพื่ออันบำรุงตังซึ่งท่านกิ่งหรือ อิติดังนี้ สามหาอุปาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกานั้น สุตวาฟังแล้ว กถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้น ตุนหีเป็นผู้นิ่งหุตวาเป็น เตหิปุเตหิอันบุตรทั้งหลายเหล่านั้น วุจมานากล่าวอยู่ปุณปุนังบ่อยๆจินเตตวาคิดแล้วว่าปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายปฏิชักขิสันติจักปฏิบัติมังซึ่งเรา กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรขึ้นคำว่าประโยชนังมาด้วยนะครับ เมของเรากุตุมเพนะด้วยทรัพย์วิสุงแยกกันอิติดังนี้ พินทิตวาแบ่งแล้ว สาปะตยังซึ่งสมบัติสัพพังทั้งปวงมัชเชในท่ามกลางอาทาสิได้ให้แล้ว อาทาครั้งนั้นภริยาอันว่าภรรยาเชษฐปุตตสะของบทผู้เจริญที่สุด อาหะกล่าวแล้วนางมหาอุบาสิกังกะมหาอุบาสิกานั้นว่า อโหโอ ไอยาอันว่าแม่เจ้า อัมหากังของเราทั้งหลายอาคัจฉติย่อมมาเคหังสู่เรือนอิมังเอวะนี้นั่นเทียว ทัตวาวิยะรากะว่าให้แล้ว โกธาเสซึ่งส่วนทั้งหลายทเวสองจินตเนนะด้วยความคิดว่า เชษฐพุตโตอันว่าบทผู้เจริญที่สุดเมของเราอิติดังนี้อิติดังนี้ กติปาหัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อย ภริยาปีเมอันว่าภรรยาทั้งหลายเสสปุตตานังของบุตรผู้เหลือทั้งหลายวทิงสุกล่าวแล้วเอวังเอวะอย่างนั้นเทียว ทีตโรอันว่าธิดาทั้งหลายวทิงสุกล่าวแล้วเอวังเอวะอย่างนั้นเทียวนางมหาอุปาสิกังกะมหาอุบาสิกานั้น ตัสสา มหาอุปาสิกายะคตะกาเลปีแม้ในการแห่งมหาอุบาสิกานั้นไปแล้วเคหังสู่เรือนตาสังทีตรานังของธิดาทั้งหลายเหล่านั้นกตวากะธรรมเชษฐทีตรังซึ่งธิดาผู้เจริญที่สุดอาทิงให้เป็นต้น สามมหาอุบาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกานั้น อวมานปตา เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความดูหมิ่นหุตวาเป็น จินเตตวาคิดแล้วว่ากิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร วุฒเถนะด้วยอันอยู่สันติเกในสำนักอิเมสังภูตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านี้ อาหังอันว่าเราภิกขุณีเป็นภิกษุณีหุตวาเป็นชีวิตสามิจักเป็นอยู่อิติดังนี้ คันตวาไปแล้วภิกขุนูปัสยัง สู่ที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณี ยาจิขอแล้วปปัชชังซึ่งการบวชตาภิกขุณีโยอันว่าภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นนางมหาอุปาสิกังยังมหาอุบาสิกานั้นปภาเชสุงให้บวชแล้ว สามหาอุปาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกานั้นลัทธูปสัมปทาผู้มีอุปสมบทอันได้แล้วพหุปุตตะเถรีนามะ เป็นผู้ชื่อว่าพหุปุตตะเถรีอุตวาเป็นปัญญายิปรากฏแล้ว สาเถรีอันว่าพระเถรีนั้นจินตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราปปชิตาเป็นผู้บวชแล้วมหลกกาเล ในการแห่งตนเป็นคนแก่อัมหิย่อมเป็น เมอันเราอัปมัตตายะ เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วภวิตพังพึงเป็นอิติดังนี้กโรติย่อมกระทำวัตตปฏิวัตตังซึ่งวัดและวัดต่อภิกขุณีนางแก่ภิกษุณีทั้งหลายจินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมสัพพรติงตลอดราตรีทั้งปวงอิติดังนี้ขเหตวาจับแล้วถำพังซึ่งเสาเอกังต้นหนึ่ง เหถาปาสาเทในภายใต้แห่งปราสาทหเถนะด้วยมือ อาวิชมานาเวียนอยู่ตังถำพังซึ่งเสานั้นกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม จังกมานาปีแม้จงกรมอยู่จินเตตวาคิดแล้วว่า สีสังอันว่าศีสะมะมะของเราปฏิหันยยะ พึงกระทบเฉพาะ รุเขวาที่ต้นไม้หรือ กัทจิฐาเนวา หรือว่าในที่ไหนไหน อันทการัฐาเน ในที่อันกระทำซึ่งมืดเพียงดังคนบอด อิติดังนี้ขเหตวาจับแล้วรุกขังซึ่งต้นไม้หาเถนะด้วยมือ อาวิชมานาเวียนอยู่ตังรุกขังซึ่งต้นไม้นั้นกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม ตรงนี้นะครับจบประโยคแล้วนะครับผมจะขึ้นประธานมาใหม่คือสาเถรีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบางหนังสือบางเล่มอาจจะไม่ขึ้นมานะครับ สาเถรีอันว่าพระเถรีนั้น อาวัชตวานึกถึงแล้วธัมมังซึ่งธรรมว่า อาหังอันว่าเรากริสามิจักธรรม สัทธาราเทสิตังธัมมังเอวะ ซึ่งธรรมอันพระศาสดาทรงแสดงแล้วนั่นเทียวรวมด้วยอำนาจเอวะนะครับ อิติดังนี้ อนุสรมานาวะ ตามระลึกถึงอยู่ ธัมมังซึ่งธรรมกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม อัฏฐครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดานิสิโนวะประทับนั่งแล้วเทียวคันธกุฎียังในพระคันธกุฎีภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมี สมุเขนิสิโนวิยะเป็นราวกับว่าประทับนั่งแล้วในที่มีหน้าพร้อมหุตวาเป็นกเถนโตตรัสอยู่สัทธิงกับตายะเถริยาด้วยพระเถรีนั้นวัตวาตรัสแล้วว่า พหุปุติเก ดูก่อนพหุปุติกาชีวิตังอันว่าการเป็นอยู่กาลังสิ้นการมุหุตังปีแม้คู่หนึ่ง ปุคคลสะของบุคคล ปัสสันตัสสะผู้เห็นอยู่ มยาเทสิตะธัมมังซึ่งธรรมอันเราแสดงแล้ว เสยโย เป็นธรรมชาติประเสริฐกว่าชีวิตโตกว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปีปุคคลสะแห่งบุคคลอนาวัชชันตัสสะผู้ไม่นึกถึงอยู่อปัสสันตัสสะผู้ไม่เห็นอยู่ มยาเทสิตะธัมมังซึ่งธรรมอันเราแสดงแล้ว โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตัดแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า จะก็โยปุคโลอันว่าบุคคลใดอปัสสังไม่เห็นอยู่ ธรรมมุตตมัง ซึ่งธรรมอันสูงสุด ชีเว พึงเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปี ชีวิตังอันว่าการเป็นอยู่เอกาหังสิ้นวันหนึ่งปุคคลสะของบุคคลปัสสโตผู้เห็นอยู่ ธรรมมุตตมังซึ่งธรรมอันสูงสุด เสยโย เป็นธรรมชาติประเสริฐกว่า ชีวิตโตกว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปีปุคคลสะของบุคคลตัสสะนั้นตะโตนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่าโลกุตระธรรมังซึ่งธรรมอันเป็นโลกุตระ นววิทัง มีอย่างเก้าอิติดังนี้ตัทธปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่า ธรรมมุตตมังอิติดังนี้ อธิปายโยอันว่าอธิบายว่า หิก็โสโลกุตระธัมโม อันว่าธรรมอันเป็นโลกุตระนั้น อุตตมะธัมโมนามะชื่อว่าเป็นธรรมอันสูงสุดโหติย่อมเป็น หิก็โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ตรงนี้โยปุคโลมานะครับนปัสสติย่อมไม่เห็นตังโลกุตระธัมมังซึ่งธรรมอันเป็นโลกุตระนั้น ชีวิตังอันว่าความเป็นอยู่ เอกาหังแม้สิ้นวันหนึ่งเอกาหังคือว่าเอกขณังปี แม้สิ้นขณะหนึ่ง ปุคคลัสสะแห่งบุคคล ปัสสันตัสสะผู้เห็นอยู่ปัสสันตัสสะคือว่าปฏิวิชันตัสสะ ผู้รู้ตลอดอยู่ ธัมมังซึ่งธรรมต่างนั้นเสยโยเป็นธรรมชาติประเสริฐกว่า ชีวิตโตกว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปีตัสสะปุคคลัสสะแห่งบุคคลนั้น โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ คาถาปริโยสาเนในการปฏิสลงรอบแห่งคาถาเถรีอันว่าพระเถรีพหุปุตติกาชื่อว่าพหุปุตติกา ปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอรหัตเตในพระอรหันต์สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายอิติดังนี้แล พหุปุตติกาเถรีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าพหุปุตติกานิธิตังจบแล้ว สหัสสวัคควรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยวรรคพันหนึ่ง นิธิตาจบแล้ว วัคโคอันว่าวรรคอัฐโมที่8นิธิโตจบแล้ว